ปลากระเบน ปลากระเบน
ใช่เหรอ
ใช่เหรอเจ๊อ่ะตอบไหม
ปลาจริงเหรอ
ปลากระเบน
อันนี้จะเป็น
ไม่รู้
เออปลากระเบน
ทีมที่3มีโอกาสเลือกตอบเลือกผ่านก็ได้นะครับ
ปลากระเบน
ปลาอะไรวะ
ปลากระเบน
เจ๊ชัวร์เหรอ ปลากระเบน ปลากระเบน
ทีมที่3ตอบออกมาแล้วนะครับว่าเป็น ปลากระเบนนะฮะ
ตามไปกับดอลลี่
เป็นตามไปอยู่ปลาดอลลี่ เพราะตั้งแต่บอกว่าให้ตอบได้ไม่มีอะไรเสียทุกทีม ตอบมาหมดเลยนะ ตอนนี้โอกาสตกเป็น ทีมที่4แล้วครับผม
ปลาต้องโก
ทีมที่4ขอตอบไม่เป็นขอตอบขอเลือกเปิดหมายเลข13นะฮะ
ปลาอะไรวะ ปลาเฉยๆได้ป่ะ ปลาเฉยๆได้ เออปลา ส้ม ปลาอะไรอ่ะเออปลาปักเป้าใช่ใช่ใช่
ทีมที่4ตอบมาแล้วนะครับว่าเป็นปลาปักเป้านะฮะ ปลาดอลลี่มาแล้ว ปลากระเบนก็ไปอยู่กับปลาดอลลี่แล้ว ปลาปักเป้า ไม่ตามไปเพราะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เป็นตอนยังไม่ตกใจ ใจ
ถ้าเปิดมาตรงกลางนี่เสร็จเรียบร้อย เลือกเปิดบ้านกันได้ดีมาก ก็ตอนนี้นะครับมีทั้งหมดกี่ทีมนะที่แต้มเท่ากัน3ทีมคือทีมที่ทีมนี้ทีม แล้วก็ทีม
บอกรสชาติทีมของซองค่ะ
ปลาหมึก กุ้ง ตอนนี้มีทั้งหมด3ทีมนะที่คะแนนเท่ากันก็คือปลาหมึกกุ้งแล้วก็วาซาบินะครับ ที่ไหนซื้อให้ผมก่อน แน่นอนว่าเมื่อมี3ทีมแล้วแต่ผู้โชคดีนะครับจะมีได้แค่ทีมเดียวเท่านั้นครับที่จะได้ไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีการที่ทำกันมาตั้งแต่เนิ่นนานโบราณนั่นคือการ วัดดวง
ไม่มีดวง
ต้องทำการวัดดวงฮะในนี้จะมีแค่1ใบเท่านั้น ที่จะสามารถให้คุณ อยู่เหนือทั้งสองทีมที่แข่งกับคุณได้นะครับผม เราจะไม่ทำการแจกใช่ไหม เราจะเอางี้ดีกว่าเราจะให้ทุกคนเลือก1ใบนะครับแล้วก็เก็บไว้กับตัวอย่าเพิ่งเปิดดูแล้วก็ค่อยเปิดดูพร้อมๆกัน ให้ผมเลือกให้ มั่นใจแล้วเหรอครับ ทีมนี้ให้ผมเลือกให้นะฮะแล้วอีก2ทีม
เลือกเอง
ยังไงก็ได้ แหม
เอาโอ้โห ให้กระชาเลือก
เดี๋ยวผมอยู่ด้านนี้ผมอยู่ด้านนี้ผมอยู่ด้านนี้สลับเลย พี่ถือไว้3ใบเรียงกันเลย ผมเลือกใบนี้ ให้ทีม
ปลาหมึก
อย่าเพิ่งเปิดดูนะครับ แล้วก็เลือกใบนี้ให้ทีม
อยู่หรอ
ใบสุดท้ายครับคุณไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วนะ อย่าเพิ่งเปิดดูนะครับ เอาละฮะเราจะให้3ทีมนะครับเปิดแผ่นป้ายพลิกขึ้นมาข้างหน้าพร้อมๆกัน นะครับผม พร้อมไหมฮะ
หนึ่ง
พร้อมแล้ว1 2 3พลิกมาเลยครับ
อ๋อ
ทีมที่ได้คะแนนสูงสุดในเกมนี้ก็คือทีมวาซาบินะครับผมอีก2ทีมผมเสียใจด้วยนะครับคุณทำดีแล้วแต่ยังดี
ถามหรือยังว่าอยากได้ของรางวัลหรือเปล่า โป้ง แล้วไงต่อ
นั่นสิแล้วไงต่อครับชนะแล้วก็
ก็ ต่อไปนะ
ต่อไปนะครับ
เราจะมาเข้าสู่ที่เราสะสมท็อปปิ้งกันแล้วแหละ
เราจะมาเข้าสู่ที่เราสะสมท็อปปิ้งกันนะ
แต่งหน้าเค้ก
เราจะมาแต่งหน้าเค้ก